โอเคค่ะ ภาพที่ท่านเห็นเนี่ยนะคะก็อาจจะเล็กไปนิดนึงนะคะแต่ถ้าทุกท่านสังเกตนะคะ ประเด็นหลักๆเลยเนี่ยที่อยากจะให้ดูก็คือว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นคนที่อัปลักษณ์ที่สุดในโลกก็ว่าได้นะคะเขาเกิดมาเนี่ยพร้อมกับโรคติดตัวที่เรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรอะโรคที่กินอะไรเข้าไปก็ไม่อ้วนขึ้นนะคะแล้วหน้าก็จะเป็นกระดูกกระดูกนะคะเหมือนกับมันจะเป็นกะโหลกอยู่แล้วนะคะไม่มีหนังไม่มีเนื้อติดเลยอะไรอย่างนั้นนะคะทีนี้เนี่ยผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาเนี่ยนะคะ ได้รับแรงกดดันนะคะ ในเรื่องของว่าเขาตั้งแต่เด็กแล้วเนี่ยเข้าไปโรงเรียนเนี่ยเพื่อนก็ไม่ยอมรับนะคะแล้วก็ด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นโรคเนี่ยนะคะ มันก็เหมือนกับบางทีนะคะก็เหมือนกับตัวเรานะคะที่ ตอนเด็กเนี่ยนะคะก็มีคนว่าเรานะคะสำหรับดิฉันเองเนี่ยดิฉันเป็นคนที่อ้วนมากนะคะตั้งแต่สมัยเด็กๆสมัยวัยรุ่นเนี่ยนะคะคือเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองนะคะแล้วเป็นคนที่ไม่เคยเอาชนะใจตัวเองได้เลยนะคะ ดิฉันไม่เคยที่จะลดน้ำหนักตัวเองได้นะคะจนถึงอายุประมาณ40 43นะคะ ดิฉันตัดสินใจนะคะอย่างแน่วแน่เลยนะนี่คือแรงบันดาลใจของดิฉันนะคะว่าทำไมนะคะดิฉันถึงได้ทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยอย่างที่เรียกได้ว่ามัน ซึมเข้าไปในเลือดซึมเข้าไปในสมองเลยนะคะเพราะว่าดิฉันเนี่ยมีแรงบันดาลใจอย่างแรงกล้านะคะที่จะปฏิวัติตัวเองนะคะที่ดิฉันจะไม่ต้องการเหมือนตัวดิฉันเองเหมือนเดิมเหมือนคนก่อนๆมานะคะที่ อ้วนมาโดยตลอดนะคะดิฉันอยากจะให้ดูรูปของดิฉันนะคะ สมัย
ในการใช้ผลิตภัณฑ์
โทษค่ะ นี่คือตัวดิฉันเองนะคะสมัยก่อนนะคะดิฉันก็เป็นคนที่ enjoy eating มากๆคนหนึ่งนะคะแล้วก็ตั้งแต่สมัยไหนมานะคะไม่เคยน้ำหนักต่ำกว่า70โลเลยนะคะ ปัจจุบันนี้เนี่ยมันมีแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งนะคะที่ตัวเองเนี่ยไม่อยากที่จะเป็นแบบนั้นอีกต่อไปนะคะ สิ่งนี้ล่ะที่ดิฉันต้องการที่จะสื่อให้ทุกท่านทราบว่านะคะ การที่เราจะเริ่มทำอะไรบางอย่างเนี่ยค่ะ มันต้องมีอะไรบางอย่างที่มาเขาเรียกว่ามันจะเป็นดวงไฟหรือประกายไฟอันหนึ่งเนี่ยที่จะจุดให้เรานะคะ สามารถที่จะขับเคลื่อนนะคะเป็นแรงดันมหาศาลที่จะขับเคลื่อนเราไปข้างหน้าได้นะคะ สิ่งนี้สำคัญมากๆนะคะ การทำธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งขึ้นมาเนี่ยนะคะไม่ใช่ว่านะคะเราเนี่ยนะคะทำไปเรื่อยๆนะคะทำแบบที่ไม่มีจุดหมายเนี่ยนะคะดิฉันบอกได้เลยว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จในธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งเนี่ยการเริ่มต้นหรือว่าจุดเริ่มต้นที่จุดประกายเราเนี่ยให้สามารถมีแรงบันดาลใจที่จะขับเคลื่อนตัวเราไปโดยที่เราสามารถที่จะมีกำลังใจโดยไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ยสำคัญมากที่สุดนะคะสำหรับตัวดิฉันเองเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะ ดิฉันทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ย 100% นะคะและไม่สามารถที่จะกลับไปทำงานที่ตัวเองเคยทำได้อีกต่อไปแล้วเพราะว่าไอ้ความที่แรงบันดาลใจที่มันมีอยู่มากๆเลยที่ได้รับในครั้งแรกของการเริ่มต้นธุรกิจเนี่ยทำให้ดิฉันเนี่ยนะคะฝังอยู่ในกระแสเลือดฝังอยู่ในร่างกายนะคะทำให้นะคะ ธุรกิจที่บ้านเนี่ยนะคะดิฉันไม่สามารถกลับไปทำได้อีกนะคะเดี๋ยวขอแนะนำตัวนิดนึงนะคะดิฉันนะคะ ทำธุรกิจที่บ้านเนี่ยนะคะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างนะคะ นี่คือบริษัทของดิฉันเองนะคะที่ภาคอีสานนะคะ แต่เชื่อไหมคะว่าแรงบันดาลใจนะคะที่ดิฉันเนี่ยสามารถที่จะทำอะไรบางอย่างขึ้นมาด้วยตัวเองเนี่ยนะคะทำให้ดิฉันนี่อยู่ในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยอย่างยาวนานได้นะคะ นี่คือ บริษัท Home Hub นะคะนี่คือคุณพ่อของดิฉันนะคะและก็ธุรกิจของเราเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าเป็นธุรกิจที่ใช้ระยะเวลายาวนานมากนะคะในการที่จะทำให้มันเป็นระบบขึ้นมานะคะเรา ใช้เวลาถึง 45-50 ปีนะคะเพื่อที่จะสั่งสมซัพพลายเออร์เยอะขนาดนี้เพื่อที่จะก้าวไปสู่อินเตอร์ได้แบบนี้นะคะแต่ในวันนี้เนี่ยดิฉันบอกได้เลยว่าเรานะคะได้ค้นพบอะไรบางอย่างนะคะที่มันจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้นะคะมันเป็นธุรกิจอะไรบางอย่างนะคะที่ทุกท่านนะคะอาจจะเคยยี้อาจจะเคยไม่เข้าใจนะคะแต่ในวันนี้เนี่ย นอกจากดิฉันอยากจะจุดประกายให้ทุกท่านค้นพบแรงบันดาลใจของตัวเองในการทำธุรกิจนี้แล้วเนี่ยนะคะดิฉันอยากให้ทุกท่านเนี่ยรู้วิธีการในการเริ่มต้นธุรกิจด้วยนะคะวิธีการของเราเนี่ยนะคะ ตั้งแต่สตาร์ทอัพเลยนะคะ เราจำเป็นที่ต้องรู้เรื่องอะไรบ้างและเราจำเป็นที่ต้องรู้ว่าธุรกิจนี้ประกอบไปด้วยอะไรที่จะทำให้เราสำเร็จได้บ้างนะคะ ดิฉันอยากให้ทุกท่านนะคะวันนี้ก่อนที่เราจะเริ่มอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ ให้ลองทบทวนดูว่าเราเนี่ยนะคะ อยากจะทำอะไรมากที่สุดในชีวิตของเรานะคะ เช่นนะคะ ถ้าคุณนะคะเคยเป็นคนที่ขี้เหร่น่าเกลียดนะคะ คุณโดนล้อมาตลอดคุณเป็นคนอ้วนนะคะคุณเป็นคนที่เพื่อนดูถูกนะคะคุณเป็นคนที่จนมาตลอดชีวิตไม่เคยทำอะไรได้เลยเป็น loser ตลอดนะคะคือไม่สามารถทำอะไรเลยนะคะขอให้ทุกท่านนะคะ ลอง ค้นหาแรงบันดาลใจของตัวเองนะคะแล้วมันจะเป็นพลังที่ขับเคลื่อนที่มหาศาลที่จะทำให้ท่านเนี่ยสามารถที่จะขับเคลื่อนธุรกิจนี้ไปได้นะคะคนที่จะมาช่วยขับเคลื่อนธุรกิจนี้กับทุกๆท่านนะคะมี3หุ้นส่วนด้วยกันนะคะหุ้นส่วนแรกเลยนะคะดิฉันจะบอกว่า Jeunesse Global นะคะ Jeunesse Global เป็นธุรกิจที่มีความมั่นคงสูงนะคะ และก็สินค้าของเราเนี่ยนะคะไม่ต้องบอกเลยนะคะเดี๋ยวใน section ต่อๆไปเนี่ยเราจะได้พูดถึงสินค้าคุณภาพของสินค้าว่ามันแตกต่างจากอย่างอื่นยังไงนะคะ แผนรายได้เป็นยังไง ระบบ Back Office ทันสมัยแค่ไหน นี่คือหุ้นส่วนแรกของทุกๆท่าน ที่ทุกท่านจะต้องเรียนรู้นะคะ หุ้นส่วนท่านที่สองก็คือ Icon System นะคะ บอกแล้วว่าธุรกิจเนี่ยนะคะ ถ้าทุกท่านเนี่ยค้นพบสินค้าตัวหนึ่งดีๆเนี่ยนะคะ มันก็คือสินค้าตัวหนึ่ง แต่มันไม่สามารถขับเคลื่อนธุรกิจไปได้มากมายนะคะ ถ้าท่านไม่มีระบบที่ดีนะคะ Icon System คือระบบอย่างหนึ่งนะคะ ที่ช่วยในการที่ท่านสามารถที่จะ Copy กระบวนการต่างๆ ของการทำธุรกิจเนี่ยเสมือนว่าท่านเนี่ยมีแฟรนไชส์เขาเรียกว่ามีแฟรนไชส์ตัวหนึ่งอยู่ในมือเลยนะคะ มันสามารถสนับสนุนนะคะในเรื่องของการฝึกอบรมให้คนที่ท่านแนะนำมาให้กับท่านเองนะคะ และอีกอันหนึงก็คือทีมนะคะ หุ้นส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยก็คือทีมนะคะ ทีมเนี่ยมีความสำคัญมากๆต่อตัวท่านนะคะทำธุรกิจนี้เนี่ยนะคะเราทำเป็นทีมเวิร์กนะคะ ทุกๆท่านเนี่ยอาจจะไม่เก่งนะคะ อาจจะมีความสามารถเฉพาะตัวในด้านใดด้านหนึ่งนะคะ แต่ทุกท่านอยู่ในที่นี้เนี่ยทุกๆท่านจะมีคนช่วย ทุกๆท่านจะมีความสามารถอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่จะมีตัวเสริมเข้ามาช่วยอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นคือทีมนะคะ ทีมช่วยในเรื่องของคำปรึกษาให้ท่าน แนะนำท่านช่วยเหลือเกื้อกูล แล้วก็สอนทักษะนะคะ และร่วมทำงานด้วยไปเป็นทีมกับท่านนะคะ นี่คือหุ้นส่วนหลักๆ3หุ้นส่วนของเราที่เราจะเริ่มธุรกิจด้วยนะคะ และตัวท่านเองอยู่ที่ศูนย์กลางนะคะ ตัวท่านเองเนี่ยจะต้องเป็นยังไงคะ ตัวท่านเองเนี่ยกำลังเข้าสู่การเป็นเจ้าของธุรกิจนั่นเองนะคะ ท่านจะต้องรู้ว่านี่คือ your own business นะคะ นี่คือธุรกิจของทุกๆท่านนะคะ การที่เราเนี่ยแบ่งปัน การที่เราให้กับคนอื่นนะคะ คือสิ่งที่สำคัญนะคะ การให้ก็คือการที่เราเนี่ยนะคะไปบอกกล่าวสิ่งดีๆให้กับคนอื่นนะคะ นี่คือ mindset ที่ท่านจะต้องมีนะคะ ในเรื่องของ your own business แล้วก็เรื่อง mindset ของการให้นั่นเองนะคะ ทีนี้เนี่ยท่านมาดูนะคะว่า ในการทำธุรกิจในโลกนี้เนี่ยนะคะ จริงๆเนี่ยมันมีหลักการแค่ 4 อย่างเท่านั้นเองนะคะ ที่ทำธุรกิจ ในทุกวันนี้นะคะมี employee ก็คือลูกจ้างนะคะ E นะคะ self employed ก็คือธุรกิจส่วนตัว S นะคะ business owner ก็คือเจ้าของธุรกิจที่มีระบบและทีมงานนะคะ investor ก็คือนักลงทุนนะคะ จริงๆเนี่ยอาชีพในโลกนี้เนี่ยมันมีอยู่แค่ 4 ตัวเท่านั้นเองนะคะ อาชีพ employee นะคะและอาชีพ self employed เนี่ยฝั่งด้านนี้เนี่ยนะคะเขาเรียกว่า active income นะคะ active ก็คือว่าทุกๆท่านต้องวิ่งทำนะคะจนกว่าที่นะคะเราเลิกทำเราก็ไม่มีรายได้ต่อใช่ไหมคะแต่ด้านนี้เนี่ยนะคะ business owner กับ investor เนี่ยเขาเรียก passive income นะคะ passive ก็คือการที่เราหยุดทำนะคะเราทำไประยะหนึ่งแล้วเราหยุดทำแล้วเรายังมีรายได้ต่อเนื่องนี่คือฝั่งเรียกว่า passive income นะคะก็คือเราเป็นเจ้าของธุรกิจที่มีระบบแล้วก็ทีมงานแล้วก็หรือเราได้เงินมาก้อนหนึ่งนะคะแล้วเอาเงินไปลงทุนให้เงินเนี่ยทำงานแทนเราด้านนี้เขาเรียกว่า passive income นะคะทีนี้เรามาดูในเรื่องของประเภทของรายได้ก่อนว่าถ้าทุกๆท่านเนี่ยมีความฝันนะคะมีแรงบันดาลใจอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมาเนี่ยนะคะ ทุกๆท่าน ควรจะทราบว่างานที่ท่านจะทำหรือว่าสิ่งที่ท่านทำเนี่ยมันทำ มีเขาเรียกว่ามีลักษณะเฉพาะยังไงนะคะงานประเภทแรกนะคะเรียกว่าประเภทรายได้แบบ รายได้ทวีคูณแบบธุรกิจเครือข่ายนะคะแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าตอนแรกๆเนี่ย รายได้ของท่านอาจจะยังไม่มากนะคะแต่มันจะเริ่มขึ้นนะคะเมื่อประมาณ 4-5 ปีผ่านไปเนี่ยนะคะท่านจะพบว่ารายได้ของท่านจะขึ้นเป็นลักษณะกราฟ ขึ้นสูงอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็รายได้อีกต่อมานะคะเรียกรายได้แบบประเภทถดถอยนะคะก็คือมันอาจจะเริ่มต้นสูงแบบนี้นะคะแล้วมันก็จะลงมาเรื่อยๆนะคะตามอายุของท่านนั่นคือรายได้ของดารานักแสดงหรือนักกีฬานะคะ รายได้แบบที่3นะคะก็คือรายได้แบบธุรกิจร้านค้าซึ่งเปิดร้านขึ้นมาแล้วก็นั่งเฝ้านะคะแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าธุรกิจเถ้าแก่นะคะเราต้องไปนั่งเฝ้าเองนะคะถ้าสมมุติว่าวันไหนเกิดวิกฤตขึ้นมาเศรษฐกิจไม่ดีนะคะรายได้ของท่านก็อาจจะรุ่มๆดอนๆก็ได้นะคะยกตัวอย่างนะคะเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยนะคะดิฉันได้มีโอกาสไปคุยกับนักธุรกิจที่พัทยานะคะเขาเป็นเจ้าของโรงแรมนะคะโรงแรมเนี่ยอาทิตย์หนึ่งไม่มีแขกต่างชาติเข้ามาเลยนะคะถึงกับต้องประกาศขายโรงแรมเลยนะคะนี่คือรายได้แบบที่เรียกว่าเราเนี่ยเป็นเถ้าแก่นะคะรายได้แบบอีกอันหนึ่งที่ทุกท่านในที่นี้นะคะอาจจะคุ้นเคยมากที่สุดนั่นคือรายได้แบบประจำหรือรายได้แบบพนักงานประจำนั่นเองนะคะรายได้แบบนี้เนี่ยนะคะเป็นรายได้ที่มั่นคงมากเลยนะคะแต่มันมั่นคงแบบที่ว่าค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นนะคะ10 ปี 20 ปีนะคะแบบนี้นะคะเรียกว่ารายได้แบบพนักงานประจำและลูกจ้างถ้าท่านคิดว่าแรงบันดาลใจของทุกท่านใหญ่พอนะคะท่านอยากจะทำอะไรขึ้นมาอย่างหนึ่งอยากมีธุรกิจขึ้นมาอย่างหนึ่งนะคะดิฉันบอกได้เลยว่าถ้าสมมุติว่าท่านเนี่ยนะคะสร้างธุรกิจเป็นของตัวเองเนี่ยรายได้ของท่านเนี่ยมันจะ เขาเรียกว่าเป็น รายได้ที่เหมาะสมแล้วก็ สอดคล้องไปกับความฝันของท่านนะคะก็คือว่าท่านจะต้องเลือกรายได้ที่สามารถที่จะทำให้ท่านนี้นะคะ ทำไประยะหนึ่งแล้วท่านสามารถหยุดและมีรายได้ต่อเนื่องได้นะคะ ทีนี้มาดูนะคะทำไมคนทำ Jeunesse ถึงมีรายได้เยอะนะคะทุกท่านรู้ไหมคะว่าคนทำ Jeunesse มา2 ปีอย่างดิฉันเนี่ยนะคะมีรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่ นะคะดิฉันมีรายได้ต่อเดือนปัจจุบันนี้นะคะมากกว่า 500,000 บาทต่อเดือนนะคะทำมา2 ปี นะคะ และนอกจากนั้นนะคะคนที่ตามมาเนี่ยนะคะก็มีรายได้เนี่ยเทียบเท่ากับดิฉันนี่หลายคนมากนะคะแล้วก็เป็นร้อยๆคนเองมีรายได้แสนบาทอัพนะคะทำไมนะคะธุรกิจ Jeunesse ถึงทำให้คนมีรายได้เยอะแบบนี้ได้นะคะ มาดูเรื่อง พื้นฐานของในเรื่องของการทำธุรกิจเครือข่ายก่อนแล้วกันนะคะว่าทำไมธุรกิจเครือข่ายนะคะตัวหนึ่งนะคะซึ่งสามารถที่จะทำให้ผู้ผลิตนะคะสามารถที่จะส่ง สินค้านะคะมาสู่ธุรกิจได้เนี่ยโดยนักธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเขามีต้นทุนนะคะของสินค้านะคะสมมุติว่า100 บาทนะคะ ราคาของสินค้าในตลาดทั่วไปเนี่ยจะถึงมือผู้บริโภคเนี่ยเขาจะต้องมี 40% เนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายของผู้ผลิตแล้วนี่คือต้นทุนของสินค้านะคะ ค่าโฆษณานะคะอีก 30% นะคะค่าขนส่งแล้วก็ค้าส่งและค้าปลีกนะคะ20-10% นะคะแต่ธุรกิจ Jeunesse เนี่ยนะคะสาเหตุที่มีรายได้มากๆเลยให้กับนักธุรกิจเนี่ยเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องจ่ายค่าโฆษณาไม่เข้าสู่กระบวนการค้าส่งค้าปลีกแต่เราให้นักธุรกิจเครือข่ายเนี่ยนะคะ 60% ของมูลค่าต้นทุนของการผลิตเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือสาเหตุอย่างหนึ่งนะคะที่ทำให้ Jeunesse เนี่ยสามารถที่จะทำรายได้ให้ได้แบบนี้และอีกอย่างหนึ่งนะคะในพื้นฐานของการทำธุรกิจเครือข่ายทำไมรายได้มันถึงเยอะนะคะรายได้ทวีคูณเนี่ยนะคะเป็นยังไงนะคะรายได้ดิฉันมี2รายได้ให้ท่านเลือกนะคะวันนี้อยากให้ท่านเลือกอันแรกเนี่ยนะคะอันแรกคือดิฉันจะให้รายได้ให้เงินเดือนกับทุกๆท่านแล้วกันนะคะเดือนละ 100,000 บาทนะคะเดือนละวันละ 100,000 บาทเอาไหมคะวันละ 100,000 บาทใครอยากได้บ้างคะ เยอะนะคะ1 วัน 100,000 บาทเลย30 วันเท่าไหร่คะ3 ล้านนะคะแต่อีกทางหนึ่งนะคะดิฉันให้ท่านเลือกนะคะ ดิฉันจะให้ท่านวันละ1 บาทนะคะแต่ทุกๆวันนะคะจะให้เป็น2 เท่านะคะของรายได้ของวันที่ผ่านมานะคะถ้าท่านเลือกแบบนี้นะคะคิดว่าบาทหนึ่ง2 บาท4 บาท8 บาท16 บาทเนี่ยมันอาจจะไม่เยอะใช่ไหมคะแต่ท่านดูนะคะ รายได้วันที่30นะคะรายได้แบบทวีคูณเนี่ยนะคะทุกท่านจะมีรายได้นะคะ 1,773,741 บาทนะคะนี่คือรายได้แบบทวีคูณนะคะและรายได้ที่ทุกท่านจะได้รับใน Jeunesse หรือในเครือข่ายเนี่ยนะคะก็จะเป็นรายได้แบบนี้นะคะนี่คือสาเหตุว่าทำไมนะคะเราถึงมีรายได้กันเยอะมากขนาดนี้นะคะ ทีนี้เนี่ย ทุกท่านอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วเราก็ไปทำเครือข่ายเนี่ยหลายๆเครือข่ายก็ได้นี่ทำไมต้องมาทำ Jeunesse ด้วยล่ะใช่ไหมคะ Jeunesse ดียังไงนะคะดิฉันมีข้อดีของ Jeunesse เนี่ยให้ท่าน10ข้อเลยนะคะในวันนี้เนี่ยนะคะ Jeunesse เป็นสินค้านวัตกรรมที่เลียนแบบไม่ได้นะคะทุกท่านไปดูเลยในท้องตลาดเนี่ยนะคะไม่มีใครมี growth factor stem cell นะคะที่ทำจาก stem cell ของมนุษย์ได้นะคะเรามีสิทธิบัตรนะคะ15 ปีนะคะและข้อที่2เนี่ยมันเป็นนวัตกรรมอ่อนเยาว์นะคะเห็น before after ชัดเจนและทุกท่านทราบไหมคะในปีนี้เนี่ยนะคะเรามีสินค้าออกมาใหม่เดี๋ยวทุกท่านจะตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ4 นาทีนะคะถุงใต้ตาหายไปเลยนะคะแบบนี้นะคะนี่คือความแตกต่างระหว่างสินค้า Jeunesse กับอย่างอื่นนะคะข้อที่3คือแผนการตลาดของเราเนี่ยจ่าย 65% นะคะบอกได้เลยว่าท่านทำธุรกิจในโลกในการตลาดอื่นๆเนี่ยนะคะรับรองเลยว่าไม่มี margin ไหนเยอะเท่านี้เลยนะคะจ่าย 65% จากยอดธุรกิจ ข้อที่4คือรายได้ที่คุณได้เนี่ยมันจะได้ทุกวินาทีนะคะและคำนวณจ่ายให้เป็นสัปดาห์สัปดาห์ละครั้งนะคะในการทำรายได้ทั้งหมดเนี่ยเวลาปลายเดือนเมื่อไหร่นะคะทุกท่านก็จะได้รับเงินเดือนใช่ไหมได้รับค่าตอบแทนนะคะในธุรกิจของทุกท่านแต่ใน Jeunesse เนี่ยเท่ากับท่านนะคะมีรายได้เนี่ย4เท่านะคะก็คือทุกสัปดาห์เนี่ยนะคะในแต่ละเดือนเนี่ยเราจ่ายเงินให้ทุกท่านเลยนะคะข้อที่5คือบริษัทนะคะมีค่าบริหารทีมงานนะคะสูงถึง 4.2 ล้านบาทต่อเดือนนะคะทุกท่านมีค่าบริหารเหมือนกับเราเป็น CEO ของบริษัทใหญ่ๆนะคะมีค่าบริหาร 4.2 ล้านบาทต่อเดือนนะคะข้อที่6นะคะเราจะได้ matching ลึก7ชั้นนะคะ matching ก็คือค่าการตลาดนะหรือว่าค่าแฟรนไชส์นั่นเองนะคะที่ทุกท่านจะได้รับนะคะสมมุติว่าวันนี้นะคะไป ซื้อแฟรนไชส์ 7-Eleven มานะคะท่านก็จะได้สาขาเดียวนะคะแต่สาขาอื่นเขาอนุญาตให้ท่านขายแฟรนไชส์ต่อไหม ไม่นะคะแต่ Jeunesse เนี่ยซื้อแฟรนไชส์ครั้งเดียวนะคะท่านสามารถขยายตลาดทั่วโลกนะคะ106ประเทศแล้วนะคะ ข้อที่8เราสร้างองค์กรธุรกิจได้นะคะทั่วโลกเป็น global เลยนะคะเจ้าของเป็นมืออาชีพนะคะมี marketing share ขนาดใหญ่มากและเทรนด์ของธุรกิจนี้เนี่ยดีมากๆนี่คือธุรกิจ Jeunesse นะคะและการเริ่มต้นที่ดีที่สุดคืออะไรรู้ไหมคะคือการตัดสินใจสมัครทำธุรกิจนะคะ เรามีผลตอบแทนนะคะทำธุรกิจเนี่ยถึง7ข้อเลยนะคะ ทุกท่านในที่นี้ใครยังไม่ตัดสินใจทำธุรกิจมีไหมคะใครยังไม่สมัคร Jeunesse บ้างคะมีไหมคะ มีใช่ไหมคะโอเคนะคะการเริ่มต้นนะคะสตาร์ทอัพของดิฉันนะคะวันนี้เนี่ยก็คือท่านจะต้องตัดสินใจนะคะด้วยแรงบันดาลใจของท่านแล้วก็ขับเคลื่อน สิ่งที่ท่านต้องการเนี่ยนะคะให้เป็นธุรกิจที่ก้าวหน้านะคะยิ่งใหญ่ไปนะคะ คนที่ยังไม่สมัครนะคะมีแพ็กเกจให้เลือกนะคะ5แพ็กเกจนะคะมี basic นะคะ2แบบนะคะ basic แบบแรกเนี่ยก็คือ basic แบบ skincare นะคะ basic แบบที่2นะคะเรียกว่า basic nutrition อันนี้ราคาผิดนะคะ แล้วก็ Supreme นะคะประมาณ 20,000 กว่าบาทนะคะจัมโบ้นะคะมีเซตประมาณสินค้า3เซตนะคะประมาณ 30,000 กว่าบาทนะคะ Ambassador เนี่ยเป็นธุรกิจที่น่าตัดสินใจลงทุนที่สุดเพราะว่าให้ผลตอบแทนที่ดีที่สุดนะคะ Ambassador Package มีหลายแพ็กเกจให้เลือกนะคะนี่คือการตัดสินใจลงทุนธุรกิจนะคะและเรามาดูนะคะว่าเราจะเริ่มต้นธุรกิจนี้ทำอะไรบ้างดีนะคะ ทุกท่านสงสัยไหมคะว่าเอ้ยฉันสมัครมาแล้วแหละเนี่ยแต่จะให้เราเริ่มต้นยังไงดีนะคะนี่ก็คือสาเหตุทุกท่านมาในวันนี้นะคะทุกท่านนะคะจะได้รับนะคะในวิธีการต่างๆเนี่ยที่เราเนี่ยนำเสนอมาให้เป็นกูรูทั้งสิ้นเนี่ยนะคะได้รับผลลัพธ์จริงในธุรกิจนี้ทั้งหมด10ท่านด้วยกันนะคะ การเริ่มต้นธุรกิจครั้งแรกของเราเนี่ยนะคะก็คือการสมัครนะคะใช้สินค้าและศึกษาข้อมูลนะคะนี่คือสิ่งที่ทุกท่านต้องทำความรู้จักนะคะแล้วก็ สิ่งต่อไปนะคะก็คือเรื่องเกี่ยวกับการเรียนรู้ระบบต่างๆนะคะเรื่องเกี่ยวกับการเรียนรู้สื่อต่างๆแล้วก็อ่านหนังสือที่มีประโยชน์นะคะสิ่งนี้ง่ายๆเองนะคะที่ทุกท่านสามารถเริ่มต้นธุรกิจของทุกท่านได้นะคะ การเริ่มใช้สินค้านะคะใน section ช่วงต่อๆไปนี้นะคะเราก็จะมีวิธีการใช้สินค้านะคะ ความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ความรู้เกี่ยวกับสินค้าต่างๆเนี่ยมาให้ทุกท่านนะได้ทดลองในการสาธิตสินค้าเลยก็ว่าได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะในวันนี้เนี่ยดิฉันหวังว่านะคะทุกๆท่านนะคะจะสามารถที่จะ จุดประกายนะคะในสิ่งที่ทุกท่านเนี่ยทราบว่าในวันนี้เนี่ยนะคะมาที่นี่เนี่ยต้องการที่จะทำธุรกิจนี้ไปเพื่ออะไรนะคะทุกท่านจะต้องถามตัวเองให้ได้ก่อนนะคะว่าวันนี้นะคะเราจะเริ่มต้นทำธุรกิจนี้เนี่ยเราทำเพื่ออะไรนะคะถ้าตอบคำถามนี้ได้นะคะไม่ว่าต่อไปท่านจะพบปัญหาอุปสรรคยังไงก็ตามท่านจะไม่ท้อนะคะ ท่านจะต้องมีความชัดเจนมากๆว่าท่านทำไปเพื่ออะไรนะคะนี่คือสิ่งที่สำคัญมากที่สุดในการ get start วันนี้ค่ะ วันนี้นะคะดิฉันหวังว่าทุกๆท่านเนี่ยจะใช้แรงบันดาลใจหรือใช้ความ สิ่งที่ทุกท่านอยากจะทำนี่นะคะ จน ให้ทุกท่านนั่งอยู่ในที่นี้นะคะฟังการบรรยายนี้นะคะอย่างตั้งใจนะคะทุกท่านตั้งใจนะคะเหมือนดิฉันนะคะเมื่อวันแรกที่ฉันทำธุรกิจเครือข่ายนี่นะคะมันซึมเข้าสู่กระแสเลือดนะคะซึมเข้าสู่สมองนะคะปัจจุบันนี้นะคะดิฉันหลับตาเนี่ยฉันตอบได้ทุกอย่างเลยนะคะบอกได้เลยนะคะทุกท่านจะเป็นคนแบบนั้นนะคะขอบคุณมากๆเลยแล้วเรามาพบกับวิทยากรท่านต่อไปนะคะวันนี้เนี่ยมีหลากหลายความรู้มากๆเลยนะคะวิทยากรท่านต่อไปนี่นะคะเป็นผู้ชำนาญมากๆเลยนะคะในเรื่องของจิตวิทยาและก็ท่านนะคะสอนในเรื่องของ จิตวิทยานะคะทำให้คนมีความสุขทำให้คนเริ่มต้นธุรกิจได้อย่างมีความสุขนะคะและก็ทุกท่านเหล่านี้เนี่ยเป็นกูรูนะคะในเรื่องของเจอเนสนะคะขอให้ทุกท่านได้พบกับนะคะวิทยากรท่านต่อไปนะคะ คุณพงษ์ใช่ไหมคะคุณพงษ์นะคะขอเรียนเชิญน้องพงษ์น้องหญิงนะคะขอเรียนเชิญค่ะ